Dame Fendi, mi amor.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Crystal Crown Channel นะครับ และวันนี้นะฮะอาจารย์ตี้ก็อยู่ที่งาน Le Dong and Cong Su GATEWAY นั่นเองนะครับ งานนี้จัดขึ้นโดย Salvato Academy นะครับ เป็น Academy S นะฮะ งานนี้นะครับอาจารย์ตี้ได้ขึ้นโชว์ในเทคนิค Airbrush Lip นะฮะ เป็นเทคนิคการสักปากนั่นเองจาก Crystal Crown Academy นะฮะ งานนี้มี master จาก Vietnam แล้วก็จากไทยนะฮะทั้งหมด สิบสอง คน สิบสอง ท่านด้วยกันนะครับ นักเรียนทุกคนก็จะได้ดูเทคนิคอย่างใกล้ชิดเลยนะฮะอ๋อแล้ววันนี้นะบอกได้เลยว่ามีเทคนิคหลากหลายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการสักตานะครับ สักปากนะฮะ สักคิ้ว hair stroke อะไรต่างๆนะครับ วันนี้บอกได้เลยว่างานนี้สำหรับช่างสักคิ้วนะฮะที่มาร่วมงานนะครับ คุ้มมากๆ และเดี๋ยวอาจารย์ตี้นะครับก็จะพาทุกท่านนะมาชมบรรยากาศภายในงานในวันนี้นะครับ ตามมาเลย
Modelo Louis V, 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 V. Modelo Louis V, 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 V. De fiesta we gon' be so sexy, Christian Dior. Dame Fendi, mi amor. La fiesta V I P, Modelo Louis V. De fiesta we gon' be. So sexy, Christian Dior.
ขอบคุณสำหรับเสียงปรบมือนะฮะอาจารย์ตี้นะครับจาก Crystal Crown Academy นะครับผมวันนี้ก็ ยินดีที่ได้มาเจอทุกท่านนะครับผมบอกได้เลยนะครับว่างานนี้ทุกคนคุ้มมากๆนะครับเพราะว่าวันนี้ สิบสอง Master นะครับผมจะมาโชว์ทุกเทคนิคนะฮะไม่ว่าจะเป็นคิ้วตาปากนะครับเพราะฉะนั้นทุกคนนะฮะจับตาดูไปทุกเตียงเลยคุ้มแน่นอนนะครับผมขอบคุณมากครับ
ค่ะ Xin cảm ơn ạ. Xin cảm ơn.
So sexy, Christian Dior. Yeah, yeah. Dame Fendi, mi amor. So sexy, Christian Dior. Yeah, yeah. Dame Fendi, mi amor. De fiesta we gon' be. So sexy, Christian Dior. Dame
โอเค และตอนนี้นะครับอาจารย์ตี้นะก็ได้ทายาชาให้นางแบบรอยาชาเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวอาจารย์ตี้จะพาทุกท่านนะครับ มาชมบรรยากาศนะครับ วันนี้ผู้เข้าชมประมาณ สองร้อย กว่าคนนะครับ ตามมาเลยฮะ ฝั่งขวามือนี้นะครับก็จะเป็น master จาก Vietnam นะครับ โชว์ hair stroke นะฮะเทคนิค hair stroke นะครับ station ที่สองนะครับก็จะเป็นอาจารย์ก้อยนะครับผมมนเสน่ห์นะครับผมสักปาก
สร้างคอลลาเจนใต้ผิวนะครับ
นะครับผมคนเยอะมากๆเลยนะฮะ
ได้นะคะด้านขวามือหรือซ้ายมือของท่าน
โอเคตามมากันเลย อันนี้อาจารย์ข้าวฟ่างนะครับผมเป็นอาจารย์ที่สักปากได้สวยนะครับ ชื่อเคสโคเรียนะฮะ Next level
Next Level Beauty
เออ next level beauty โอเค
นะครับวิธีการจับดินสอออกแบบนะครับ
บ๊ายบาย
ก็ให้ตั้ง
ด้านนี้นะครับก็จะเป็นอาจารย์เปิ้ลนะครับผมอาจารย์เปิ้ลวันนี้มามาโชว์เทคนิค
นะเทคนิคการ
สัก soft liner จาก Academy S นะครับ
จับเครื่องการจับดินสอ
สู้ๆนะครับไปไปกันต่อนะฮะ อันนี้จะเป็น master จาก Vietnam เหมือนกันนะครับผม
เทคนิค Super Bright Lift นะครับวิธีการจับเครื่องนะครับ
Magic Eye นะครับ Magic Eye ก็การสักตาเหมือนกันนะครับก็
จับเหมือนเครื่องจะร่วง
น่าจะใกล้เคียงกับ Soft Liner
ไม่ ตั้งใจจับนะครับ
นะครับผม
สะบัดเข็มเป็นแบบ short short สั้นๆนะ
Xin chào
ครับนี่นี่คือ
Xin chào มาไง ทักทายเป็นภาษา Vietnam นะครับ Xin chào แปลว่าสวัสดีนะครับ อันนี้ก็จะเป็น master จาก Vietnam นะครับเขาโชว์การยกกระชับบนผิวตาด้วยเครื่องพลาสมานะครับทำได้ในประเทศเขานะครับ แต่ประเทศไทยยังทำไม่ได้นะครับผม station ของอาจารย์หนึ่งนะครับ ก็โชว์เป็น Magic Shading Brow นะครับผมคิ้วสีฝุ่นนะครับ อันนี้ก็ master Vietnam เหมือนกันนะครับ
เทคนิค
ก็จะเป็น Powder Brow
Super Bright Lift นะครับ จะใช้ยาชาน้อยมากแทบจะไม่ใช้เลยนะครับยิ่งนะครับ
Powder Brow ก็คือน่าจะเป็นสีฝุ่นเหมือนกันนะครับผม master Vietnam เหมือนกันนะครับ Super Bright Lip เทคนิคนี้นะครับเป็นการสักปากโดยเขาไม่ทายาชานะครับโอ้โห
Magic Shading นะครับของ Master
นางแบบนอนนิ่งเลยนะฮะ
หนึ่งนะครับ ตอนนี้กำลัง
station ต่อไปนะครับ ก็ของอาจารย์ Vietnam master Vietnam เหมือนกันนะ Magic Shading ก็คิ้วสีฝุ่น แต่เป็นสไตล์ Vietnam นะครับ station สุดท้ายนะครับ master Big Mama ของเรานะครับ มาโชว์เทคนิค Swan Liner นะหางหงส์สวยมากแม่
ขอบคุณมาก แน่ มาแอบดูเขาอีก
โอเค แล้วตอนนี้เราก็ถึงเวลาแล้วครับเราจะชาเอาไปที่ station เรากันเลย
So sexy, Christian Dior. Dame Fendi, mi amor. La fiesta V I P. Modelo Louis V. V, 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 V. So sexy, Christian Dior. Dame Fendi, mi amor. So sexy, Christian Dior. Dame Fendi, de fiesta we gon' be.